ดังแสงทองส่องกลางใจไทยทั่วลา คือแม่ฟ้าสง่าแคว้นแดนสยาม พระบุญญาแผ่คุ้มไทยทั่วเขตคาม ดุจแสงงามแห่งราชวงศ์พงจักรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นไทยทั้งปวงจากแดนสวงผู้เป็นศรีกิติยากร งามจริยวัตรขัตติย มานกษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแส่ซอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเถิดพระบารมีศรีพัฒไทย ถวายบังคมก้มกราบพระบาทแม่ ด้วยรักแท้แด่แม่นั้นไม่หวั่นไหว น้อมส่งเสด็จคืนสู่ฟ้า สวรรคาลัยถ้าสถิตใน ดวงใจมั่นนิรันดร งามจริยวัตรขัตติย มานากษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแสสอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเถิดพระบารมีสีพระไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงนะครับและที่จบไปเมื่อสักครู่ครับคือบทเพลงแห่งความอาลัยแม่แห่งแผ่นดินไทยซึ่งจัดทำโดยกองบัญชาการกองทัพไทยประพันธ์คำร้องและทำนองโดยพันเอกกิรชิตคุณาวงศ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับข่าวสารต่างๆที่จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านฟังกันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับได้มีการเปิดเผยว่ารัฐบาลครับเชิญชวนผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่มีรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยื่นแบบแสดงรายการภาษีภงด เก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด หนึ่งครับกรณียื่นแบบผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากรครับสามารถยื่นแบบผ่านระบบ e-filing และระบบ D-MyTax นะครับหรือว่า Digital MyTax ซึ่งเป็นระบบที่ยกระดับการให้บริการสามารถยื่นแบบทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ แปด เมษายน และหากยื่นแบบด้วยกระดาษนะครับสามารถยื่นได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ในส่วนของผู้ที่มีภาษีต้องชำระตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปครับสามารถขอผ่อนชำระภาษีได้ สาม งวดทั้งนี้หากไม่ยื่นภาษีภายในกำหนดผู้ประกอบการจะต้องชำระภาษีพร้อมกับเงินเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือเศษของเดือนและมีโทษปรับนะครับหากหลีกเลี่ยงการยื่นแบบหรือให้ข้อมูลเท็จมีโทษดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ครับหากไม่ยื่นแบบหรือชำระภาษีเกินกำหนดจะถูกปรับไม่เกิน สองพัน บาทพร้อมดอกเบี้ยปรับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สอง ครับหากพบเจตนาหลบเลี่ยงภาษีอาจถูกจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สาม ครับการแจ้งข้อมูลเท็จจะได้รับโทษจำคุก สาม เดือนถึง เจ็ด ปีและปรับตั้งแต่ สองพัน บาทจนถึง สองแสน บาท ทั้งนี้ครับนางสาวอัยรินทร์กล่าวนะครับว่าภาษีอากรครับเป็นหน้าที่ของบุคคลที่ต้องจ่ายหรือชำระให้แก่รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อที่จะเป็นรายได้ให้แก่รัฐนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศสร้างสรรค์โอกาสให้แก่ผู้ด้อยโอกาสและบุคคลอื่นๆในสังคมต่อไป ขอย้ำเตือนผู้ที่ตั้งใจจะไม่ชำระภาษี จะมีโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญา รัฐบาลครับเชิญชวนผู้ที่มีเงินได้ภาษีภงดเก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ หากยื่นผ่านระบบออนไลน์เช่น ดี มาย แท็ก หรือว่า e-filing นะครับ สามารถยื่นได้จนถึง แปด เมษายนนี้ครับ สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่สำนักงานสรรพากรทุกแห่งทั่วประเทศ หรือที่ศูนย์สารนิเทศสรรพากรนะครับ โทร หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง ทั้งนี้ครับ ผู้ที่มีรายได้ประจำทุกคนนะครับ มีหน้าที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายได้การเสียภาษีกับกรมสรรพากร ซึ่งการไม่ยื่นภาษีอาจมีโทษปรับทางอาญา ทั้งนี้ขอให้ประชาชนระมัดระวัง เนื่องจากมีมิจฉาชีพนะครับ ที่ส่งอีเมลแอบอ้างว่าเป็นสรรพากรเพื่อหลอกลวง โดยจะแจ้งว่ามีโครงการลดหย่อนภาษี ให้ยืนยันสิทธิ์ โดยการกรอก username และ password นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบ หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อลวงข้อมูลสำคัญ ขอให้คุณผู้ฟังนะครับ อย่าหลงเชื่อ ไม่คลิก และไม่กรอกข้อมูลเป็นอันขาดนะครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ นางสาวอัยรินทร์พันฤทธิ์ครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าสืบเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลนะครับ ต่อการพัฒนาสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แรงงานนอกระบบอาชีพอิสระ รวมถึงการปรับปรุงแก้ไขพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบ ประเภทของประโยชน์ทดแทน ตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแห่งสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคล ซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตนนะครับ ฉบับที่ ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ มากกว่า ห้าแสน คน ได้รับสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้ท่านได้กล่าวต่อนะครับว่าเพื่อให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้รับหลักประกันความมั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเพิ่มสิทธิประโยชน์แต่ไม่เพิ่มเงินสมทบ รัฐบาลครับโดยสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับได้ปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในหลายรายการ ตั้งแต่การจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีประสบอันตรายจนถึงเจ็บป่วย เพิ่มเงินทดแทน กรณีพบแพทย์ไปกลับ หรือผู้ป่วยนอกจากเดิมครั้งละ ห้าสิบ บาท ไม่เกิน สาม ครั้งต่อปี จะปรับเพิ่มเป็นครั้งละ สองร้อย บาท ไม่เกิน สาม ครั้งต่อปี คุ้มครองทุกทางเลือก พร้อมกันนี้ครับยังปรับระยะเวลากรณีแพทย์สั่งให้หยุดพักรักษาตัวในการเป็นผู้ป่วยนอกจากเดิม สาม วันเป็น หนึ่ง วันขึ้นไป กรณีทางเลือก หนึ่ง และ สอง ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี และทางเลือก สาม ครับ ไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปี ส่วนกรณีทุพพลภาพครับจะได้เงินเพิ่มทดแทนการขาดรายได้ในทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองจากเดิมอัตราเดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทคุ้มครอง สิบห้า ปีปรับเพิ่มเป็นอัตราเดือนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทคุ้มครองตลอดชีวิต และทางเลือกที่สามครับจากเดิมอัตราเดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทคุ้มครองตลอดชีวิตก็จะปรับเพิ่มเป็นอัตราเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง สามพัน บาทคุ้มครองตลอดชีวิต เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรและขยายอายุนะครับในทางเลือกที่สามจากเดิมเนี่ยได้รับอัตรา สองร้อย บาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคนโดยบุตรมีอายุไม่เกินหกปีบริบูรณ์สูงสุดไม่เกินสองคนปรับเพิ่มนะครับเป็นได้รับอัตรา สามร้อย บาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคนโดยบุตรมีอายุไม่เกินเจ็ดปีบริบูรณ์สูงสุดไม่เกินสองคน นอกจากนี้ครับยังมีการปรับปรุงแก้ไขบทบัญญัติเกี่ยวกับการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายตอนอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์หรือก่อนที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพนะครับให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพให้แก่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้ให้เป็นผู้ที่มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพนั้นแต่ถ้าผู้ประกันตนครับมิได้ทำหนังสือระบุไว้ให้นำมาเฉลี่ยจ่ายให้แก่สามีภริยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่ากันส่วนในกรณีที่เสียชีวิตนะครับได้ปรับเพิ่มค่าทำศพทางเลือกที่หนึ่งและสองจาก สองหมื่น บาทเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทเพิ่มเงินสงเคราะห์การเสียชีวิตสำหรับผู้ที่ส่งเงินสมทบครบนะครับหกสิบเดือนจาก สามพัน บาทเป็น แปดพัน บาทครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ครับผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะครับได้มีการเปิดเผยว่าปรากฏการณ์ลิซ่าเอฟเฟกต์ครับหลังจากมีการปล่อยภาพถ่ายของลิซ่ากับทะเลบัวแดงในช่วงก่อนหน้านี้จนเกิดมีมนะครับในโลกออนไลน์และเป็นกระแสที่สร้างการรับรู้กระจายตัวในวงกว้างมากขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวครับมีปริมาณเข้ามามากกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาอย่างมีนัยสำคัญทั้งนี้ข้อมูลจากผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดอุดรธานีนะครับได้มีการรายงานถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวในทะเลบัวแดงพบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมทะเลบัวแดงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเข้ามาต่อแถวรอซื้อตั๋วขึ้นเรือตั้งแต่ช่วงเวลา ห้านาฬิกานะครับ โดยได้เน้นย้ำกับผู้ว่าราชการจังหวัดเมืองอุดรนะครับถึงการให้ความสำคัญกับการบริหารการจัดการในพื้นที่เนื่องจากในช่วงเวลานี้ครับถือเป็นโอกาสทองมากๆของทะเลบัวแดงทำให้ความต้องการหรือว่า demand ต้องมาพร้อมกับการบริหาร supply ที่ดีควบคู่กันไป โดยผู้ว่าจังหวัดนะครับและคนในพื้นที่มีความพร้อมใจเป็นเจ้าภาพที่ดี รวมถึงการให้ความพร้อมกับการบริหารการจัดการ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวทุกคน ตอนนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับได้มีการแนะนำให้นักท่องเที่ยวนะครับที่สนใจเข้ามาชมทะเลบัวแดงในวันเวลาที่สวยที่สุด ระหว่างกลางเดือนมกราคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงวันที่บัวแดงออกดอกบานสะพรั่งเต็มพื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน ไร่นะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่มีความคึกคักมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต่างเดินทางมาตามกระแสของลิซ่าครับโดยผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับกล่าวว่าหลังจากการที่ได้ประชาสัมพันธ์ผ่านความร่วมมือระหว่างการท่องเที่ยวประเทศไทยและลิซ่านะครับเป็นภาพที่ลิซ่าเยี่ยมชมทะเลบัวแดงของจังหวัดอุดรธานีจึงมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เดินทางมาท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวจริงตามรอยลิซ่าจากแคมเปญที่ทำร่วมกันทั้งนี้นางสาวฐปณีกล่าวนะครับว่าจากการสอบถามนักท่องเที่ยวครับที่เข้าไปเยี่ยมชมทะเลบัวแดงระบุว่าหลังจากที่ได้เห็นการประชาสัมพันธ์ของ Amazing Thailand X Lisa แล้วนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าแหล่งท่องเที่ยวนี้เนี่ยมีด้วยนะครับแต่ก็ตัดสินใจเดินทางมาด้วยเครื่องบินและนั่งรถตู้เดินทางมาท่องเที่ยวทะเลบัวแดงตามรอยลิซ่าโดยเฉพาะซึ่งหาภาพต้นแบบจากการท่องเที่ยวประเทศไทยและตั้งใจถ่ายภาพตามลิซ่านั่นเองครับ รวมถึงได้มีการเลือกใช้บริการเรือขนาดเล็กด้วยนะครับสำหรับนั่งถ่ายภาพชมความสวยงามของทะเลบัวแดงตามรูปแบบต้นฉบับที่เห็นมาด้วยโดยจากการเก็บตัวของเลขสถิติพบนะครับว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังทะเลบัวแดงมีความคึกคักขึ้นตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงขณะนี้ครับสะสมอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น คนซึ่งในจำนวนนี้นะครับแบ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นางสาวฐปณีกล่าวต่อนะครับว่าโดยปกติครับในช่วงกลางสัปดาห์นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวที่ทะเลบัวแดงจะน้อยกว่าปกติแต่ช่วงหลังจากนี้ครับจะมีกระแสลิซ่าเอฟเฟกต์มากยิ่งขึ้นทำให้เรือท่องเที่ยววิ่งบริการไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งร้อยรอบเลยนะครับโดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับจะมีนักท่องเที่ยวจองเที่ยวแบบกรุ๊ปเข้ามา รวมถึงขอให้เข้ามาใช้บริการเรือไม้เป็นแบบรูปภาพของลิซ่าด้วยนะครับโดยทะเลบัวแดงที่จังหวัดอุดรธานีครับหนึ่งในพื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน ไร่นี้ครับจะบานจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้จากนั้นจะมีบัวแดงแปลงใหม่อีกประมาณ ห้าพัน ไร่อยู่ที่บริเวณเกาะดอนหลวงซึ่งจะบานประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมปีนี้นักท่องเที่ยวจึงสามารถเดินทางเข้ามาชมความสวยงามของทะเลบัวแดงได้ก่อนเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนั่นเองครับคุณผู้ฟังครับและทั้งหมดนี้คือรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะฟังรายการย้อนหลังครับสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Podcast กองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ